ไม่ต้องใช้เวลามากต่อวันก็ทำธุรกิจได้ ที่จริงแล้วในชีวิตของเราทุกคนก็ทำการขายทุกวัน เช่น ขายแรงงาน เข้างานตอกบัตร ออกงานตอกบัตร นี่คือการขาย ขายบริการต่างๆ ขายสินค้า ส่วนธุรกิจเครือข่ายก็ขายเหมือนกันใช้เวลาไม่มาก เพราะธุรกิจนี้คือการสร้างเครือข่ายผู้บริโภคสินค้า โดยเริ่มจากตัวเราใช้สินค้าที่เราขายเอง ใช้แค่เวลาซื้อมาใช้ พอใช้ดีประทับใจค่อยๆแนะนำต่อๆไป ไม่ใช่ว่าเราต้องเดินออกไปขายทั้งวัน มันไม่ใช่ เราขายง่ายๆ โดยขายให้ตัวเองก่อน จะใช้เวลาอะไรมากมาย เมื่อเครือข่ายเราขยายมากขึ้น คนเปลี่ยนมาใช้สินค้าที่ตัวเองเป็นตัวแทนขาย ยอดขายรวมมากเอง เวลาคิดเงินบริษัทจะคิดรวมทั้งองค์กรของเรา ดังนั้นแล้วรายได้จากธุรกิจไม่มีเพดานอยู่แล้วขึ้นอยู่กับยอดขาย ยอดขายในที่นี้หมายถึง การที่คุณได้มีทีมงานที่มาจากการที่คุณแนะนำเอง หรือมีการแนะนำต่อๆกันไป ที่มีจำนวนมาก ได้มีการซื้อผลิตภัณฑ์เพื่อการอุปโภคบริโภคส่วนตัว หรือมีการจำหน่ายให้บุคคลอื่น หรือมีการแนะนำสมาชิกใหม่เข้ามาในธุรกิจ สิ่งต่างๆเหล่านี้ที่เกิดขึ้นจะถูกคำนวณแผนรายได้จากโปรแกรมอัจฉริยะ เพื่อจ่ายเป็นรายได้ให้คุณทั้งสิ้น หากต้องการศึกษาข้อมูลด้านอื่นเพิ่มเติม สามารถสแกน คิว อาร์ Code นี้ได้ หรือกดลิงก์ที่อยู่ใต้คลิปนี้ เมื่อท่านชมใน YouTube